โอเคครับผมก็สวัสดีชาววัยรุ่น Free Fire แล้วก็น้องๆที่หนูที่น่ารักทุกท่านกันด้วยนะครับทุกคนสำหรับวันนี้นะทุกคนพี่ก็อยู่ร้านซีเรงสโตร์นะครับน้องๆก็วันนี้นะทุกคนพี่มีโค้ดมาแจกกันอีกเช่นเคยนะครับทุกคนใครที่อยากได้โค้ดนะครับผมก็ เดี๋ยวเราเข้าไปดูพร้อมกันนะครับทุกคนโอเคนะครับผมสำหรับวันนี้นะทุกคนมีโค้ดตรงนี้ นะครับแล้วก็จะมีโค้ดตรงนี้อีกหนึ่งโค้ดนะครับน้องๆคนไหนนะผมที่อยากได้โค้ดนะครับผมก็นะครับเดี๋ยวพี่จะขึ้นไว้ที่หน้าจอให้นะครับสำหรับใครที่มองไม่เห็นนะครับตามนั้นเนาะโอเคนะครับผมสำหรับวันนี้นะทุกคนโค้ดก็จะมีตรงนี้นะครับ โอเคมาเอ้ยยังรับได้อยู่นะครับทุกคนก็รีบๆมารับกันนะครับผมก็ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามพี่นะครับผมหรือใครยังไม่ได้กด subscribe หรือกดกระดิ่งให้พี่นะครับฝากกดกระดิ่งไว้ให้ด้วยนะครับทุกคนพี่ได้เอาโค้ดมาแจกกันเรื่อยๆนะครับน้องๆ โอเคนะครับผมสำหรับวันนี้นะทุกคนพี่ก็ได้เท่านี้นะครับนี่ทุกคนเป็นไง โอเคนะครับผมก็นะครับแนะนำนะครับผมก็จะมีเป็นร้านนี้ครับผมสุดแลนะครับก็จะมีร้านสุดแลนะครับ แล้วก็จะมีร้านสุดคุ้มนะครับผมนี่ก็จะมีของแลร้านสุดคุ้มนะครับผมที่เป็นเซตนะครับอันนี้เป็น วงล้อนำโชคนะครับผมเป็นวงล้อ วงล้อหมัดตึงนะครับแล้วก็จะมีเป็นวงล้อปักธงนะครับ น้องๆชอบแบบไหนน้องๆจัดได้เลยนะทุกคนทุกคน โอเคนะครับผมก็จะมีพวก อันนี้ก็จะเป็นของพวกนี้นะทุกคนที่แบบว่า ขอแนะนำนะครับทุกคนโอเคนะครับผมเดี๋ยววันนี้นะทุกคนพี่จะพาไปดูเป็นสุดแลนะครับของแลนะครับน้องๆโอเคของแลก็จะมีอะไรบ้างนะครับผมก็จะมีพวกนี้นะครับเดี๋ยวพี่จะจัดเป็นนี้แล้วกันนะครับน้องๆนี่เป็นไง หัวค้างคาวนะครับผม
จัดไปครับทุกคนค้างคาวนะสำเร็จแล้ว นะผมก็เข้ามาดูในหน้านี้นะผมก็จะนี่ครับผมก็เดี๋ยวเราเอาเข้าไปใส่ได้เลยนะครับผมไปเดี๋ยวเราไปดูรีวิวพร้อมๆกันเลยดีกว่าครับทุกคนว่ามันจะตึงสักแค่ไหนครับไปไปดูกันครับผม โอเคทุกคนก็ตอนนี้นะทุกคนพี่ก็อยู่ในดีเป็นที่เรียบร้อยนะครับทุกคนก็จะเป็นนี่ครับผมเซตหัวค้างคาวนะครับผมก็จะมีหัวค้างคาวผ้าปิดปากหัวค้างคาวนะครับแล้วก็จะมีเสื้อนะครับผมเป็นเสื้อช้างนะครับเสื้อช้างกางเกงช้างนะครับมีรองเท้าปากนะครับและที่สำคัญคือที่ถืออยู่นี้นะครับผมเป็นซองยาวนะครับผมอัพเลเวลแปดนั่นเองครับ ซึ่งนะครับผมมีซองยาวอัพเลเวลแปดนะครับหนึ่งกระบอกแล้วก็จะมีเป็นอ่า เอ เอ็น อัพเลเวลเจ็ดอีกหนึ่งกระบอกนะครับทุกคนโคตรจะตึงนะครับทุกคนโคตรเท่ครับทุกคนแล้วก็ได้มีท่าอื่นๆอีกนะครับทุกคนประมาณนี้นะครับทุกคนก็ยังไงพี่ฝากกดติดตามนะครับผมกดไลค์กดแชร์ไว้ด้วยแล้วกันนะทุกคนก็สำหรับพิกัดนะครับผมอยู่ใต้คอมเมนต์เลยนะครับใครที่มองไม่เห็นคอมเมนต์ให้กดคำว่าล่าสุดนะครับก็จะเห็นคอมเมนต์เองนะครับทุกคนโอเคครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้นะทุกคนพี่ก็ขอไปก่อนละกันนะทุกคนคือมีท่าอื่นเยอะแยะมากมายเลยนะครับทุกคนดูดิ นี่ฮะแล้วก็มีท่า ที่แบบว่าต้องใช้ความสามารถนะครับในการ ทำภารกิจนะครับทุกคนท่านี้นะครับ โอเคครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับวันนี้พี่ขอตัวไปก่อนแล้วกันนะทุกคนเดี๋ยวเจอกันใหม่ครับผมบ๊ายบายครับทุกคน ซึม